ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับก็วันนี้อยู่ในรายการเดิมที่ ไม่รู้จะเดิมไปไหนไม่ลงคลิปเป็นหลายเดือน ก็สำหรับวันนี้เราก็จะเล่นแมปใน ROBLOX หรือว่าเป็นเกมใน ROBLOX วันนี้เรา ก็จะมาตกปลากันที่ริมหาดแห่งนี้
Okay.
ซึ่ง ลงน้ำได้ไหมลงน้ำได้ โอ้ คือผมก็เล่นไป จนเลเวล4ครับผู้ที่กำลังเรียนรู้ ว้าวคุณผู้ที่กำลังเรียนรู้เหรอ ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย นี่ เฮ้ยเกมนี้ แบบ ปล้นได้ไหมวะปล้นขว้างเลย เดี๋ยวใจเย็นกู เราจะ ขว้างเบ็ดไปไกลๆเลย โอ้ มันก็ไกลเกินไปไหมวะ เฮ้ยเอาอ๋อมันต้องคลิกก่อนอ๋อ กูก็เล่นมาแล้วแต่กูลืม นี่ครับเราต้องคลิกให้เจ้าขีดดำๆนี้อยู่ใน ช่องสีเขียวนะครับแล้วเราก็จะได้ปลามา อุ้ย เฮ้ยค้นพบสปีชีส์ใหม่ เกมนี้เป็นเกมที่ดีมากเลยครับเนี่ยมีภาษาไทยด้วย ปลาอะไรวะไอตัวนี้หรือเปล่า ปลาผีเสื้อ นกกระจิบ อุ้ยไม่ธรรมดา อุ้ยไม่ธรรมดาเลยครับ อย่างนี้มันต้องตกเยอะๆเอาไปขายนี่ เฮ้ยตกแล้วอุ้ยตัวนี้ดิ้นแรงว่ะ กูไม่น่าเหวี่ยงไปไกลเลย อุ้ยสวัสดีเพื่อน นายมาทำอะไรแถวนี้น่ะตกปลากับพวกผมเหรอ อุ้ยสปีชีส์ใหม่อีกแล้ว ปลาทูน่าครีบน้ำเงิน ปลาทูน่าครับ ทำอะไร เราลองทำแบบนี้ดูไหม เหวี่ยงเบ็ดไปไกลๆแล้วก็เดินไปไกลๆ What the fuck แม่ง เฮ้ย ใช่เบ็ดปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เบ็ดเดี๋ยวลองตกตรงนี้ อ้าวไม่ได้ ขนาดนี้คงแปลกแล้วล่ะ อันนี้ คืออะไร อ๋อนี่คือสุ่ม ไอ้ตรงไหนวะที่จุดขาย ร้านค้า สกินไม่โหลดด้วย เฮ้ย อ๋ออันนี้เป็น ของที่เรา ก็ได้นำปลาไปขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง เวลาเราปลาไปขายเราต้องขายกับคนนี้ครับ ไอ้นี่ ผมก็หาตั้งนานเอาสุดท้ายแม่งไอ้คนนี้นี่เองแม่งชัดขนาดนี้กูไม่เห็นได้ไงเนี่ย ซึ่งเรา ตกปลาตอนกลางคืนนี่เราจะได้ปลาไปปะไม่รู้เราต้องลองไปก่อน ใครขับเรือมาเลยเนี่ยปลากูหนีหมด ปลาตัวนี้ดิ้นไม่แรงฮะ น่าจะเป็นปลาธรรมดา อุ๊ยปลาอะไรอ่ะ มันคือปลาเนี่ย อุ้ย กูขว้างมาแค่นี้มึงก็ยังได้ปลาอยู่เนาะ จะได้อะไรจะได้อะไร โอ้โห มันก็อืดเกิน อุ้ยสปีชีส์ใหม่ ตรงไหน มันก็เป็นปลาตัวนี้ไม่ใช่หรอวะ กูงง ผมไม่เข้าใจ ได้ไปแล้วได้ไปแล้วเฮ้ย ปลาตัวเดิม ปลาตัวเดิมครับ เราจะขว้างไปไกลๆ อุ้ย ขว้างไปไกลๆนี่มีสิทธิ์ เจอปลาเยอะกว่าการขว้างไปใกล้ๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ ปลาสีแดง สีแดงแป๊ดเลย มันเหมือนปลาพวกนี้ครับไปเราจะเอาปลาไปขายก่อน สวัสดีคุณขาย สวัสดีคุณพอจะมีอะไรขายไหม มีแน่นอนนี่ ขายได้67 บาท มา รอบนี้ เราจะเปลี่ยนที่กัน ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้นี่มันใช้ยังไงนะ แบบเห็นปลาในน้ำแล้วพุ่งเลยเหรอไม่มั้ง ครับเดี๋ยวคว้างไปไกลๆ ไกลเกินบอกวะ อุ้ยตัวนี้ดิ้นแรงว่ะ อุ้ยเกือบเลยแล้วเกือบเลยแล้วเดี๋ยวตัวนี้ดิ้นแรงเกิน โอ้ ปลาปะเนี่ย เฮ้ยกูตกได้ปลาวาฬมาแล้ว ฮะ ตัวแค่นี้แรงจิบหาย คือปลาอะไรวะ อ๋อก็คือทูน่านั่นแหละ แต่ทำไมมันขึ้นมาใหม่วะไม่เข้าใจเกมนี้ อุ้ยล่วง น้ำลึกมากรอบนี้เราจะคว้าไปไกลๆครับเอาแบบ ประมาณตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย มันขว้างอะไรมาวะ เฮ้ยอย่ามาขว้างอะไรแถวนี้ปลากูหนีหมด ไอเรือเขาสีส้มคนนั้น นี่มันเรือประมงนี่หว่า ดังดีไหมวะ ขับได้ด้วย อ๋อยืนได้ เอ้า หายไปแล้ว เสียงเรือหรือเสียงรถวะเนี่ยเฮีย เราจะมา ขายได้81 บาท ใช่ กูบักกูเดินไม่ได้